สวัสดีนักศึกษาสกล.อำเภอเมืองชลบุรีทุกท่านและผู้รับชมนะคะ ดิฉันนางสาวพลอยณภัสหนุนดีครูกศน.ตำบลค่ะ จะมาชี้แนะข้อสอบปลายภาคกับวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยสค21024ระดับประถมศึกษานะคะ ค่ะไม่ให้เสียเวลาเรามาเรียนรู้ข้อสอบกันเลยนะคะ คำสั่งให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ มาดูข้อที่1ค่ะ ข้อ1ข้อใดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมสมัยสุโขทัย กไก่เครื่องเบญจรงค์ ขอไข่เครื่องสังคโลก คอควายเครื่องไทยธรรม งองูเครื่องคาวหวานมาดูเฉลยค่ะ ตอบขอไข่นะคะเครื่องสังคโลกทั้งที่ความสำคัญของเครื่องสังคโลกเป็นมากกว่าวัตถุสิ่งของแต่คือตัวแทนการบอกเล่าเรื่องราวในอดีตความเจริญความอุดมสมบูรณ์ของอาณาจักรสุโขทัย สังคโลกคือสิ่งที่ชาวเมืองสุโขทัยภาคภูมิใจ เพราะงานทุกชิ้นที่ผลิตถือเป็นหัตถศิลป์ที่มีชิ้นเดียวไม่ซ้ำกันช่างแต่ละคนมีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตนเอง ข้อ 2 ข้อใดไม่ใช่การสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม กไก่การแต่งกายชุดไทยไปงานเลี้ยงขอไข่การฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทย คอควายการชมศิลปะพื้นบ้านของไทย งองูการรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์มาดูเฉลยค่ะ ตอบงองูการรับประทานอาหารบุฟเฟ่ต์เพราะไม่ใช่การสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมนะคะข้อ 3 ข้อใดเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยกไก่ศิลาจารึกขอไข่สมุดข่อยคอควายใบลานงองูจดหมายเหตุมาดูเฉลยนะคะ ตอบกอไก่นะคะศิลาจารึกเพราะศิลาจารึกหลักนี้ช่วยให้เราได้ทราบถึงประวัติความรุ่งเรืองของชาติไทยในยุคสุโขทัยและประวัติเรื่องราวอื่นๆเช่นประวัติราชวงศ์สุโขทัยประวัติการรวมอาณาจักรไทยให้เป็นปึกแผ่นประวัติการค้าโดยเสรีประวัติการสืบทราบพระพุทธศาสนา และการประดิษฐ์ลายสือไทยค่ะข้อ 4 ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง กไก่กรุงศรีอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครองรวม5ราชวงศ์ ขอไข่กรุงศรีอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครอง33พระองค์ คอควายกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของไทยยาวนาน417ปี งองูกรุงศรีอยุธยาถูกปกครองโดยกษัตริย์พม่าดูเฉลยค่ะ ตอบงองูนะคะ กรุงศรีอยุธยาถูกปกครองโดยกษัตริย์พม่าค่ะ ข้อ 5 ข้อใดอธิบายการรวมชาติให้เป็นปึกแผ่นได้ดีที่สุด กอไก่ พ่อขุนผาเมือง ร่วมกับพ่อขุนศรีอินทาทิต รวบรวมไพร่พล สถาปนากรุงสุโขทัย ขอไข่ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ผนวกเมืองต่างๆ เข้าด้วยกันแล้วสถาปนากรุงศรีอยุธยา เป็นราชธานีของชนชาติไทย คอควาย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กอบกู้เอกราชบ้านเมืองและประกาศอิสรภาพให้กรุงศรีอยุธยา หลังจากที่เสียกรุงศรีครั้งที่ 1 ให้กับพม่า งองูถูกทุกข้อ มาดูเฉลยนะคะ ตอบงองูนะคะ ข้อ 6 พระมหากษัตริย์พระองค์ใดที่ถือเป็นปฐมกษัตริย์ของชนชาติไทย ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย กอไก่ พ่อขุนศรีอินทาทิต ขอไข่ พ่อขุนรามคำแหง มหาราช คอควาย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช งองู สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง มาดูเฉลยค่ะ ตอบกอไก่นะคะ พ่อขุนศรีอินทาทิต เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้นำชาวสยาม ต่อสู้กับอิทธิพลขอมในสุวรรณภูมิ ทรงได้ชัยชนะและประกาศอิสรภาพตั้งแต่ ราชอาณาจักรสุโขทัยขึ้น ข้อ 7 ข้อใดบอกความหมายของชาติตามพจนานุกรมแปลไทย ไทย ราชบัณฑิตสถานได้ถูกต้องที่สุด กอไก่ ชาติหมายถึงคนและแผ่นดิน ขอไข่ ชาติหมายถึงแผ่นดินที่กลุ่มคนอาศัยอยู่ คอควาย ชาติหมายถึงการประกอบกันของ3สถาบันหลัก คือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ งองู ชาติ หมายถึงประเทศ ประชาชนที่เป็นพลเมืองของประเทศที่มีความรู้สึกในเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา ประวัติศาสตร์ ความเป็นมา ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอย่างเดียวกัน หรืออยู่ในปกครองรัฐบาลเดียวกัน มาดูเฉลยค่ะ ตอบงองูนะคะ ชาติหมายถึงประเทศ ประชาชนที่เป็นพลเมืองของประเทศ ที่มีความรู้สึกในเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา ประวัติศาสตร์ ความเป็นมา ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอย่างเดียวกัน หรืออยู่ในปกครองรัฐบาลเดียวกันนั่นเองค่ะ ข้อ 8 ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของสถาบันกษัตริย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่มีต่อแผ่นดินไทย กอไก่ เป็นประมุขแห่งรัฐเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น ขอไข่ เป็นผู้รวบรวมชนชาติไทยให้เป็นปึกแผ่น คอควาย เป็นผู้นำทัพในการออกศึกสงคราม งองู เป็นศูนย์รวมใจของคนในชาติ ดูเฉลยค่ะ ตอบกอไก่นะคะ เป็นประมุขแห่งรัฐเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นค่ะ ข้อ 9 ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องกอไก่ ชนชาวไทยเสียกรุงศรีอยุธยาให้กับพม่าครั้งที่ 1 เมื่อปีพ.ศ. 2121 ขอไข่ ชนชาวไทยเสียกรุงอยุธยาให้กับพม่าครั้งที่ 2 เมื่อปีพ.ศ. 2310 คอควาย สงครามยุทธหัตถีเกิดขึ้นก่อนที่สมเด็จพระนเรศวรจะขึ้นครองราชย์งองู สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพณเมืองแคลงเมื่อปีพ.ศ. 2127 มาดูเฉลยค่ะ ตอบคอควายนะคะ สงครามยุทธหัตถีเกิดขึ้นก่อนที่สมเด็จพระนเรศวรจะขึ้นครองราชย์นั่นเองค่ะ ข้อ 10 พระพุทธศาสนาที่เผยแผ่เข้าสู่ชนชาติไทยครั้งแรกในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นนิกายอะไรกอไก่ นิกายเถรวาท ขอไข่ นิกายมหายาน คอควาย นิกายลังกาวงศ์งองู ทั้งสองนิกาย คือ เถรวาทและมหายาน มาดูเฉลยนะคะ ตอบกอไก่ค่ะ นิกายเถรวาท เพราะพระพุทธศาสนาที่เข้ามาในสมัยนี้เป็นนิกายเถรวาทดั้งเดิม โดยพุทธศาสนิกชนมีความศรัทธา ชาวลังกาที่มาเผยแผ่อยู่ในนครศรีธรรมราช มาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในกรุงสุโขทัย ข้อ 11 ในรัชสมัยใดที่มีการหล่อพระพุทธรูปพระศรีสรรเพชญ์ซึ่งเป็นพระพุทธทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก กอไก่ ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ขอไข่ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 คอควายในสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ งองูในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมาดูเฉลยนะคะ ตอบงองูค่ะ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเพราะพระศรีสรรเพชญดายาน เป็นพระประธานแห่งวัดพระศรีสรรเพชญพระอารามในพระบรมมหาราชวังกรุงศรีอยุธยา สร้างในปีพ.ศ. 2043 ค่ะ ข้อ 12 สถานที่ต่อไปนี้เป็นมรดกไทยที่ได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกยกเว้นข้อใดกอไก่ นครประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา ขอไข่ เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร คอควาย วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานคร งองู เขตรักษาพันธุ์ป่า ทุ่งใหญ่ ห้วยขาแข้ง มาดูเฉลยนะคะ ตอบคอควายค่ะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามกรุงเทพมหานคร เพราะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามขึ้นพร้อมกับการสร้างพระบรมมหาราชวัง และการสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นราชธานีเมื่อพ.ศ. 2325 ค่ะ ข้อ 13 ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องกอไก่ ขุนรองปลัดชู เป็นทหารเอกของสมเด็จพระเจ้าตากสิน คอควาย สมเด็จพระสุริโยไทยสิ้นพระชนม์บนหลังช้าง ในการต่อสู้พระเจ้าแปร งองู ชาวบ้านบางระจันต่อสู้ศึกต้านกองทัพพม่าได้ถึง 8 ครั้ง ช่วงก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 มาดูเฉลยค่ะ ตอบกอไก่นะคะ ขุนรองปลัดชูเป็นทหารเอกของสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ ข้อ 14 ข้อใดไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กอไก่ ส่งคณะทูตไปเจริญไมตรีกับประเทศฝรั่งเศส ขอไข่ กอบกู้เอกราชหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาให้กับพม่า คอควาย กวีเอกนามศรีปาดแต่งหนังสือกำสรวนศรีปราบงองู แต่งตั้งเจ้าพระยาวิทเยน ซึ่งเป็นชาวต่างชาติให้เข้ารับราชการมาดูเฉลยค่ะ ตอบขอไข่นะคะ กอบกู้เอกราชหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาให้กับพม่าค่ะ ข้อ 15 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อใดเป็นศิลปะอยุธยาตอนกลางกอไก่ ปราสาทพระนครหลวง ขอไข่ พระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล คอควาย พระพุทธรูปปางประธานวัดชัยวัฒนาราม งองู พระพุทธรูปปางประธานวัดพุทธไทยสวรรค์ มาดูเฉลยนะคะ ตอบขอไข่ค่ะ พระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล เพราะเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น คือในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรืออีกพระนามหนึ่งคือ สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ ผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ได้นำข้อสอบทั้ง 15 ข้อ มาให้นักศึกษาสกล.อำเภอเมืองทุกท่าน และผู้รับชมได้ลองทำกันดูนะคะ หวังว่าจะทำถูกกันหมดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราได้จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ